สวัสดีครับ พบกับเรื่องสยองยี่สิบสองนกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลายท่านคงเคยได้ยินได้ฟังมาแล้ว เรื่อง ไอ้ไข่วัดเจดีย์ นะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังทางภาคใต้นะฮะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่ ท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมถึงมีไก่คู่ตัวใหญ่ สูง สิบสาม เมตร ยืนอยู่หน้าอุโบสถนะครับ ทั้งสองตัว เรามารู้ที่มาที่ไปกันเลยครับ ที่มาที่ไปนะครับ ต้องกล่าวถึงสมัยที่ผกคหรือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ยังคงปฏิบัติการอยู่แถบภาคใต้นะครับ ทหารจึงจำเป็นต้องไปตั้งฐานนะครับ ปฏิบัติการ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช